ตอนที่ สองพันแปดร้อยสาม การทดลอง ในอดีตดวงตาของอำนาจจักรพรรดิได้ตัดสินจิตวิญญาณมากกว่า ห้าสิบ คน ก็มีความผิดแล้ว ถ้ามากกว่า แปดสิบ เป็นบาปแล้ว ถ้าเกิน หนึ่งร้อย ก็จะกลายเป็นบาปใหญ่ อย่างไรก็ตามหลังจากค่าบาปของแฮนเซนเกิน หนึ่งร้อย แล้วมันก็ยังคงเพิ่มขึ้น และความสมดุลก็ยังคงจมอยู่ ไม่มีวี่แววของการดีดตัว เห็นได้ชัดว่าน้ำหนักในปัจจุบันยังห่างไกลจากการสร้างความสมดุลให้กับอาชญากรรมที่เขาก่อขึ้น ครอบครัวของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อยู่ห่างเพียงร้อยหลาเขาทำอะไร ป่ายว่าน ขมวดคิ้วและมองไปทางขวา จำนวนข้างต้นเกินสองร้อยและบาปดังกล่าว สามารถจับคู่ปีศาจของจักรวาลแนวตั้งและแนวนอนได้แล้ว ตัวเลขน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจน ป่ายว่านเริ่มรู้สึกสั่นเล็กน้อย ผ่านไปไม่เกินห้าชั่วโมง ค่านิยมแบบนี้สามารถทำได้โดยปีศาจใหญ่ระดับจักรวาลเท่านั้น อย่างไรก็ตามน้ำหนักยังคงเพิ่มขึ้น และขาด้านซ้ายของแฮนเซนยังคงจมอยู่ซึ่งน่ากลัวอยู่แล้ว เป็นไปได้ยังไง ป่ายว่านตกใจ แม้ว่าโดยทั่วไปแล้ว ดวงตาของผู้เป็นมีอิทธิพลเหนือกว่าจักรพรรดิจะไม่ได้ฆ่าโดยตรง แต่ยับยั้งร่างของคนบาป แต่ภายใต้บาปใหญ่เช่นนี้บางทีร่างกายที่แตกต่างกันนี้อาจถูกบดขยี้และพังทลายลงโดยตรง ชายชราที่ก้มหน้าลงกับพื้นเขาถึงกับเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยมองไปที่แฮนเซนบนเครื่องชั่งใบหน้าของเขาเผยให้เห็นสีแปลกเล็กน้อย เล็กเก่าฉันสามารถยุติการพิจารณาคดีได้หรือไม่ฉันกลัวที่จะดำเนินการต่อเมื่อหันกลับไปสู่การพิจารณาคดีจริงเขาแทบจะทนไม่ได้กับอำนาจการตัดสินและเนื้อหนังจะยุบลงโดยตรงไปว่าน กล่าวไม่ว่าอย่างไรดวงตาที่ดูเอาแต่ใจของจักรพรรดิก็ไม่ได้รับการดูแลและจะไม่คิดริเริ่มที่จะฆ่าแม้ว่าเขาจะบาปจริงๆก็ตามมันจะไม่ฆ่าโดยตรง แต่เป็นการปราบปรามเท่านั้นชายชรากล่าวแผ่วเบาบอกว่าป่ายว่านไม่ได้เก่งกาจอะไรเขาทำได้เพียงเฝ้าดูตัวเลขน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นต่อไปทุกครั้งที่ตัวเลขกระโดดหัวใจของป่ายว่านจะเต้นรัวไปด้วยกันเมื่อตัวเลขน้ำหนักเกิน หนึ่งพัน ใบหน้าของชายชราก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อบรรพบุรุษคนที่สองพระเจ้าที่แท้จริงและเทพเจ้า ความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาที่ทรงพลังนั้นมีไม่ถึง หนึ่งพัน ชนิดนี้ถูกนับว่าเป็นปีศาจที่น่ากลัวและเป็นเรื่องยากที่จะมีอยู่หลายตัวในยุคสมัยมันเป็นอย่างที่คุณพูดจริงๆหรือเปล่าเอเลี่ยนนปีชีที่เพาะพันธุ์จากสวนลอยฟ้าชายชราถามป่ายว่านว่าบาปเช่นนี้แม้เขาจะขยับตัวเล็กน้อยฉันขอให้พวกโจรสลัดไปเอามันมาจากสวนลอยฟ้าฉันคิดว่ามันไม่น่าจะผิดป่ายว่านตอบกัน ขโมยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องที่จะไม่เชื่อเพราะมันเป็นคำสัญญาของเขาก็ไม่น่าจะผิดพลาดเพียงแค่เขาเป็นลูกชายของสวนลอยฟ้าเขาจะบาปขนาดนี้ได้ยังไงชายชรายกตัวขึ้นเล็กน้อยและทันใดนั้นก็เห็นเขาศพถูกล่ามโซ่ไว้เช่นเดียวกับนักโทษชายชราจ้องไปที่แสงสีม่วงจ้องไปที่แดนเส้นบนเครื่องชั่งแล้วส่ายหัวหลังจากนั้นครู่หนึ่งมันแปลกฉันมองไม่เห็นร่างของเขาเป็นร่างของสองขั้วทรงพลังขนาดนี้เลยเหรอทันใดนั้นป่ายว่านก็กระโดดเข้ามาในหัวใจและเขาคิดถึงความเป็นไปได้ป่ายว่านบอกว่าความแตกต่างแบบนี้ไม่เพียงแต่เป็นลูกชายของสวนลอยฟ้าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการผจญภัยที่ไม่สามารถอธิบายได้ซึ่งสามารถก่อร่างสร้างเนื้อหนังได้และแสงสีเขียวในสวนลอยฟ้าก็ถูกชะล้างออกไปและจากนั้นก็มีเทพเจ้าถูกใส่กุญแจมือวิหารยีนอยู่ในโลกกล่าวได้ว่าการผจญภัยเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าที่ถูกทำลายหรือเทพเจ้าที่สังหารเทพเจ้าคือสวนลอยฟ้าหลังจากที่สวนลอยฟ้าดูดซับเทพเจ้าเกิดมาแปลกหรือป่ายว่านต้องการที่จะคิดว่าเป็นไปได้มากขึ้นหัวใจกระโดดตรงถ้าเป็นเช่นนั้นตราบใดที่ข้าเชื่องนี้ข้าสามารถใช้มันในการปราบปรามสวนลอยฟ้าเพื่อจับเทพเจ้าได้เพื่อที่จะได้รับตำแหน่งเทพป่ายว่านต้องการที่จะคิดว่านี่คือโอกาสที่ดีบาปก็คือบาปของพระเจ้าป่ายว่านเห็นตัวเลขน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลานี้แต่เขาก็ยอมรับและทำให้เขาเชื่อมั่นในการตัดสินของตัวเองมากขึ้น สองพัน สามพัน ตัวเลขน้ำหนักทะลุขีดจำกัดครั้งแล้วครั้งเล่าและแม้แต่ชายชราก็เห็นแล้วถึงกับตะลึงเขาไม่เคยเห็นว่าความบาปของสิ่งมีชีวิตนั้นลึกล้ำขนาดไหนมันไม่เคยได้ยินมาก่อนดูเหมือนจะแปลกหน่อยหยุดการทดลองตอนนี้ดีกว่าไหมชายชราพูดกับป่ายว่านว่าบาปมากแม้ว่าเขาจะค่อนข้างไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ปกติไม่มีใครควบคุมสายตาของจักรพรรดิไม่ควรฆ่ามันอาจจะบาปมากการทดลองที่จะลดระดับลงจะต้องแย่มากและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบอกได้ว่าร่างของมนุษย์ต่างดาวตัวนี้จะแตกหรือไม่ในตอนนี้ป่ายว่านลังเลที่จะหยุดหากการคาดเดาของเขาถูกต้องเอเลี่ยนปีชีนี้ควรเป็นลูกหลานของพระเจ้าที่แท้จริงและเทพเจ้าความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาเป็นไปไม่ได้ฉันกลัวว่าการตัดสินทั่วไปอาจไม่สามารถระงับร่างกายของเขาได้อย่างสมบูรณ์ตอนนี้หยุดการประมาณความบาปของเขาหากคุณพยายามโดยตรงหากการทดลองไม่แน่นหนาเพียงพอหากคุณต้องการลองการทดลองครั้งที่สองคุณต้องรออย่างน้อยหนึ่งเดือนก่อนที่คุณจะลืมตาดูจักรพรรดิได้ฉันคิดว่ามีเทพเจ้าในสวนลอยฟ้ารอให้เขาไปรับเขารอไม่ไหวจริงๆเหล็กเก่า คุณไม่ได้บอกว่าไม่มีใคร ควบคุมดวงตาของจักรพรรดิอำนาจจะไม่ฆ่าเขา ป่ายว่าน ถาม มันเป็น ความจริงในทางทฤษฎีมันเคยเป็นเหมือนกัน แต่ในอดีตไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตที่ผิดบาปเช่นนี้ เล็กเก่า ไม่พูดต่อ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็รอสักครู่ ป่ายว่าน กล่าวอย่างไม่เต็มใจ สี่พัน ห้าพัน หกพัน ความเร็วที่เพิ่มขึ้นของบาปทำให้ชายชราเปลี่ยนเป็นคนบาป และเขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน หัวใจของป่ายว่าน เริ่มสั่นเล็กน้อย และพูดกับชายชราว่า เล็กเก่า ตอนนี้ฉันจะสิ้นสุดการคำนวณ และเข้าสู่การทดลองฉันกลัวว่าถ้าฉันทำต่อไปร่างกายของเขาจะไม่สามารถทนต่อพลังแห่งการตัดสินได้ ชายชราพยักหน้าเล็กน้อยยืนขึ้น และต้องการไปที่สมดุล แต่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงโครมครามมีเพียงโซ่ที่ติดอยู่ที่ด้านซ้ายของถาด และแถบแขนถูกดึงออก ด้านซ้ายหัก และด้านขวาก็ลดลงอย่างรวดเร็ว มันแสดงถึงความสมดุลที่ยุติธรรม และเป็นธรรม และมันก็กระจัดกระจายไปทันที อย่างไรก็ตาม ลำแสง สอง สีขาว ดำที่ปล่อยออกมาจากรูปปั้นหินไม่ได้หยุดลง แดนเส้นยังคงอยู่ในอากาศ และน้ำหนักสีดำอีกด้านก็ลอยอยู่กลางอากาศ ค่ายังคงเพิ่มขึ้น และความเร็วก็เร็วขึ้นกว่าเดิม ช่วงเวลาที่ชายชรา และป่ายว่าน ตกใจกลัวค่าบาปของแฮนเส้นถึง หนึ่งหมื่น หลังจากค่าน้ำหนักที่สูงกว่า หนึ่งหมื่น มันไม่ได้เพิ่มขึ้นต่อไป แต่ลำ แสง สองสีขาว ดำในสายตาของจักรพรรดิยังคงไม่หยุดนิ่งไม่มีวี่แววของการทดลอง และแฮนเซ่นยังคงส่องแสง ชายชราอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลเล็กน้อย เขาไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร เหตุใดคุณค่าของบาปจึงหยุดลงแต่ไม่มีการทดลอง เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จริง หรือที่บาปประเภทนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่นี้ แต่ขอบเขตบุญของบาปแห่งดวงตาของจักรพรรดิมีเพียง หนึ่งหมื่น ชายชรา และป่ายว่านคิดถึงความเป็นไปได้นี้พร้อมกัน เฮ้ทันใดนั้นดวงตาของทรราชของจักรพรรดิซึ่งเป็นภาพของหิน บรรพบุรุษของจักรพรรดิก็ส่องแสงดัง และพุ่งออกมาจากเปลือกตาโดยตรง
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพยายามลงคลิปเร็วๆค่ะ สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้ได้ตามเลขบัญชีใต้คลิปนะคะ